สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ รัชชาอาร์มี่นะครับ รัชชาอาร์มี่ รัชชา นี่นะครับ ปิดเสียงแล้ว จะได้ไปเลิกก่อน ตอนนี้ผมอยู่กับเกมซอมบี้นี่เองเป็น obby นะครับท่านผู้ชม ผมจำได้ มันก๊อปมาแน่เลย ของคุณแพ็คสักอย่าง เอ้ย ถ้วยรางวัล ถ้วยราง อันนี้ผมต้องกระโดด เออ เอา เออ บอกแล้วเซียน ใช่ไหม ใช่ไหม ว้าย ตาย อ้าว อุ้ย นี่เนี่ย ฮะ What? โอ้ สมน้ำหน้าผู้หญิง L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  ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับท่านผู้ชม L ไปดีกว่า อุ้ย มืดว่ะ มองไม่เห็นเลย เอา เฮ้ย เฮ้ย ซอม ซอมมา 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 ซอมบี้มา เฮ้ย เอ้ย เอา เขาบอกชี้ไปทางนั้น เอา ชี้ไปทางไหน นี่ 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 อันนี้คือเข็มฉีดยานะครับ Hell เอ้ โอ้ สบายว่ะ เอ้ย เกือบ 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 อุ้ย เอ้า โดนมันน้ำตาย โคตรเจ๋ง โคตรจริง นี่เดินข้ามได้เลย โอ้ทำไมกล้า ทำไมกลัว เอ้า ร่วง ลาวาบ้าอะไรวะ คือ เดินได้ ก็ โอ้ตรงนี้มี ข้ามกัน ข้ามมาก่อนพูดเลย how เฮ้ย ผมกะว่าจะเล่น Blox Fruits นะครับ ในโน้ตบุ๊กของผม แต่ เฮ้ย เลื่อน เลื่อน เลื่อนไม่ได้ เจ้าของใจลอยมาก โย มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น How มองไม่เห็น เอ้า ทางตัน เออ เป็นไง ว้าว ทางตัน ก็ทางตัน How How ไปทางตัน ไอ้เหลือง How เอา ทางตัน มันเลื่อนแบบนั้นไม่ได้นะผม ยังไง เจอแล้ว How นั่นมันทางเดิมเลยดีกว่า เฮ้ย ทางเดิม โอ้ นึกว่าจะ How ทางไหนวะเนี่ย ทางตัน โอ้ยที่เดิม ทำไมไม่บอกทางกันเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่มีใครมาตรงนี้ได้หรอก เพราะว่าเจอคนแรกใน No One นะครับ No One เอาหากัน นี่ เข้าปาก อันนี้คือข้างในปากของคนไข้แล้วก็ต้องกระโดดกระโดดนะครับ เฮ้ย นี่ไง ขนมมือ ว้าย ว้ายน่ากลัวน่ากลัวมากเลยน่ากลัวบ้า เฮ้ย อันนี้คือ เอ้ยอย่าข้ามไปเลย ข้ามไปเลย กลัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย เอ้า แกะ นี่คือการโกงชีวิตผม เนี่ย โอ้ไม่ได้โดนอะไรเลยนี่หว่า อะ ฮะ นี่ เฮ้ย ดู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 ฟิกโอ้ดูก็ดูว่าที่เขา ไปทางไหนนะโอ้ย เจ็บ ฮะ เอา เอา ตายเฉย เอา เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 กระโดด กระโดด เฮ้ย ข้ามมา8 นาทีแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววอะไรเลย ก็ยังไม่มีวี่แววอะไรเลย นอกจากนั้น สุร โอ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้าต้องก่อนก่อนขับได้ ว่าดิ Hell เฮ้ย ดึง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  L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  คุณผู้หญิง มาเร็วๆ มาเร็ว ไปพร้อมกัน เออ มา อ้อม เออ แผนผู้หญิงก็ดีนี่หว่า เอ้า เราก็ไม่ใช้สมองก่อน เอ้า เราก็ไม่ใช้สมองก่อน ว้าย เดินในพื้นเลย การโกงชีวิต เฮ้ย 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 ทางไหน ไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆ อ๋อ เฮ้ย ไม่ใช้สมอง เฮ้ย รัน เฮ้ย รัน running running จบและ ฮ่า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  กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วให้พวกเราด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอพิกา